สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ เรามาเช็คกันค่ะคลิปนี้ทำไมดวงของเราถึงติดขัด ทำอะไรแล้วแบบมันทำไมมันถึงติดขัดแล้วทำยังไงชีวิตของเราถึงจะดีขึ้น ถ้าคุณอยากรู้เดี๋ยวเรามาเริ่มเช็คกันเลยนะคะ จากคลิปนี้ค่ะ ทำไมชีวิตถึงติดขัดนะคะ เกิดจากอะไร แล้วทำยังไงชีวิตของเราจะดีขึ้นนะคะ เป็นการอ่านไพ่แนวพลังงานบวกนะ เพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังอ่ะเปิดมาได้ใบเดิมนะเนี่ยเห็นไหม เปิดมาได้ใบเดิมเลยจ้า ทำไมชีวิตเราถึงติดขัดนะคะ ทำไมดวงถึงติดขัด แล้วทำยังไงดวงของเราเนี่ยจะดีขึ้นนะคะ ว้าว โอเค ไพ่ดีๆก็มีนะ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะ ต้องบอกว่า มันเป็นเรื่องของการแบกรับภาระหรือปัญหาของตัวเองหรือคนอื่นมากเกินไป หรือเป็นลักษณะของความคิดที่เราคิดเผื่อคนอื่นอะ คิดเผื่อคนที่เรารัก คิดเผื่อครอบครัวนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ ไม่ค่อยพูด เป็นคนคิดมาก แล้วก็เปิดเผยความรู้สึกยากนะคะ เวลาที่แบบว่าเราแบกรับภาระอะไรมา เราก็จะชอบสะสมความเครียดโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ แล้วก็ ในอดีตนะคะ อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณนะ กรรมเก่าของเราเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการที่เราไปละเลยหน้าที่ของเราหรือเราเคยทำร้ายจิตใจของคนอื่นนะ ทีเนี้ยมันก็เลยเป็นอะไรที่มันย้อนกลับมาส่งผลในช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการที่จะทำอะไรให้ชีวิตของเราดีขึ้นใบเตยแนะนำให้คุณเองเนี่ยปลดปล่อย นะคะ ความปรารถนาของคุณนะคะ เอ่อ หรือให้คุณระบายหรือพูดความในใจกับคนที่เราสามารถที่จะพูดได้นะคะ แล้วก็ขออโหสิกรรมในสิ่งที่เราเคยพลาดพลั้งผิดพลาดไปในอดีตหรือในปัจจุบันที่เรานึกถึงได้เนาะ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะคะ คือบางทีเนี่ย เจ้ากรรมนายเวรก็มาในรูปแบบของการที่เราคิด เออ บางอย่างมันเป็นเหมือนจิตปรุงแต่งนะคะ คิดลบ คิดในแง่ร้าย คิด เกินมากเกินไปอะไรอย่างนี้นะคะ อืม หรืออีกอย่างหนึ่งมันก็อาจจะ เกิดความติดขัดจากการที่เราไปพยายามเอาใจ เอาใจคนอื่นมากเกินไปก็ได้ นะ เป็นลักษณะนั้นอะ คือหรือคุณอาจจะเป็นคนที่จมอยู่กับความกลัว มีความลังเลใจที่จะแบบว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันไม่เดินหน้าสักที จริงๆเนี่ยไพ่เขาไกด์ไลน์ว่าจริงๆอ่ะคุณเป็นคนที่แข็งแรงแข็งแกร่งมากๆเลยนะ อย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเลย แล้วก็ ให้คุณเนี่ยพยายามทำทุกอย่างให้เต็มที่ คือมันเต็มที่ก็คืออย่าไปเสียดาย อย่าไปเสียใจ ทำทีละเล็กทีละน้อย เริ่มต้นจากขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สองไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณอวยพรให้ตัวเองในทุกๆวัน เดี๋ยวชีวิตของคุณจะดีขึ้น เพราะว่าไพ่มันขึ้นมา พอเราเจออุปสรรคเจอปัญหาแล้วอ่ะ มันทำให้คุณเป็นคนที่แข็งแรงแข็งแกร่งทั้งทั้งภายในและภายนอก แล้วมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน อย่าได้กังวลใจไปเลยนะคะ วันนี้พิมพ์ ห้าแปดห้าแปด รับคำทำนายดีๆค่ะ